สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับกับ Pinztv นะครับวันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับ รายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับ Google Drive นะครับ Google Drive คืออะไร มีคำถามนี้นะครับ Google Drive ก็คือเป็น ที่ที่เก็บไฟล์ต่างๆนะครับบนคลาวด์นะครับเราไม่ต้องไปพก Handy Drive แล้วก็ ไว้เป็นที่ backup ข้อมูลนะครับ สมมุติเราลืมข้อมูลอยู่ใน Handy อยู่ที่บ้านถ้าเราเซฟใน Google Drive เราสามารถเปิดไฟล์นั้นๆที่ไหนก็ได้ที่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งมีความสะดวกนะฮะ วิธีการง่ายๆนะครับก็คืออันดับแรกเราก็ต้องมี อีเมลก่อนนะครับ เราก็ต้องมี Gmail ก่อนนะครับ ซึ่ง วิธีการเปิดไอ้เจ้า Google Drive เนี่ยมี 2 วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือการเปิดในเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ส่วนวิธีที่ 2 ก็คือการเปิดใน Google Drive PC นะครับ ซึ่ง 2 วิธีนี้ มี จุดประสงค์ข้อแตกต่างที่ต่างกันนะครับ ก็คือ วิธีที่เปิดในเว็บเบราว์เซอร์เราจะใช้ตอนที่เปิดในคอมของคนอื่นนะครับ ตามร้านเน็ตต่างๆ หรือไม่ก็คอมของเพื่อนนะฮะ ส่วนวิธีการเปิดใน Google Drive PC ก็คือใช้สำหรับคอมของตัวเองนะครับ ซึ่งอันไหนสะดวกกว่าผมตอบได้เลยนะครับก็คือ Google Drive PC สะดวกที่สุดนะครับ แต่ว่าเหมาะสำหรับคอมตัวเองนะครับ เพราะเสียเวลาในการติดตั้งนะฮะ ส่วนถ้าเป็น Google Drive ของเบราว์เซอร์สามารถใช้ล็อกอิน Gmail เปิดได้เลยนะครับ ซึ่งผมจะมาสอน จะมาอธิบายเกี่ยวกับ ทั้งสองแบบนะฮะ ซึ่งแบบแรกที่ผมจะอธิบายก็คือ แบบเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ซึ่งวิธีการง่ายๆนะฮะ สำหรับคนที่มีอีเมล สำหรับคนที่มี Gmail แล้วนะครับ ส่วนสำหรับใครที่ยังไม่มี Gmail สามารถดูคลิปผมได้วิธีการสมัคร Gmail นะครับ ถ้าใครสมัครเป็นแล้วก็ไม่ต้องไปดูนะครับ ซึ่ง วิธีการเข้าของเว็บเบราว์เซอร์มี 2 วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือ เราหาที่จุดไอ้9จุดนี้นะครับ เนี่ยฮะกดตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกที่ Drive นะครับ ส่วนถ้าใครไม่มีก็เข้าทาง Google ก็ได้นะครับ พิมพ์ Google Drive นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ Google Drive นะครับ นี่ฮะ เราก็มาดูที่บนสุดนะครับ Google Drive พื้นที่เก็บข้อมูลนะฮะ ทาง www.google.com นะครับ โอเคนะฮะ เราเข้าไปเลยนะครับ เมื่อเข้าสู่หน้านี้นะครับ เราก็กดไปที่ Google Drive นะครับ เนี่ยจะเข้าสู่ให้เราล็อกอิน Gmail นะครับ เนี่ยฮะ ส่วนถ้าใครเข้าวิธีทางจุด9จุดเมื่อกี้ฮะ เนี่ยวิธีนี้นะครับ เข้าทางนี้นะครับ เลือกที่ Drive แล้วก็เข้าสู่หน้านี้เหมือนกันนะครับ ผมจะลองเข้าเป็น Gmail นี่นะฮะ pinztv 111โอเคนะฮะ เราก็ล็อกอินเลยนะครับ เอาใหม่เอาใหม่ นี่นะครับ ล็อกอิน Gmail ปกตินะครับ โอเค นี่ก็คือหน้าตานะฮะ เราจะเข้าสู่หน้าตาของ Google Drive นะครับ เป็น Google Drive ของเบราว์เซอร์นะครับ ซึ่งเรามาดูไอคอนเมนูแต่ละเมนูนะครับ เมนูแรกอันไหน อันนี้ก็คือหน้านี้แหละครับ อันนี้ก็คือที่แชร์สมมุติเพื่อนแชร์มากับเรานะครับ เราต้องมาดูไอ้ที่หลักๆไอ้ถังขยะก็คือถ้าเราลบไฟล์ใน Google Drive มันจะเข้าสู่ถังขยะนะครับ ถ้าเราลบถังขยะอีกทีก็คือลบแบบถาวรนะครับ โอเคนะฮะ สำหรับ Google Drive พื้นฐานเบื้องต้นเนี่ยเขาจะให้ฟรีนะจะให้เราใช้ฟรีก็คือ 15 กิกะไบต์นะครับ ถ้าเราอยากจะได้เพิ่มสมมติว่าเราอัปโหลดไฟล์ใหญ่ขนาดนี้ไม่พอนะครับ 15 กิก เราสามารถอัปเกรดพื้นที่ได้นะ แต่ว่าต้องจ่ายฮะ ต้องเช่านะครับ เนี่ยซึ่งค่าบริการก็คือถ้า 15 จิกนี่ฟรีนะครับ ถ้าเป็น 100 จิกก็คือ 70 บาทต่อเดือนนะครับ มันมีหลายโปรโมชั่นนะครับ ถ้าเป็น 30 เทราไบต์ก็คือ 15,000 15,000 นะครับ ต่อเดือนนะ แต่ว่าเราใช้ของฟรีก็เพียงพอนะครับ โอเค เรามาดูที่ Google Drive ของเรานะครับ ซึ่งวิธีการอัปโหลดไฟล์มีสามารถอัปโหลด 2 แบบนะครับ คืออัปโหลดเป็นไฟล์ แล้วก็อัปโหลดเป็นโฟลเดอร์นะครับ ซึ่งส่วนเมนูข้างบนก็คือการสร้างโฟลเดอร์ใน Google Drive นะครับ ผมจะลองสร้างดูนะฮะปั๊บตรงนี้นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะตั้งชื่อนะฮะ ตั้งชื่อโฟลเดอร์นะครับ แล้วก็กดที่สร้างนะครับ แป๊บเดียวนะครับ เนี่ยครับ ก็คือ test เมื่อกี้ฮะที่เราสร้างเมื่อกี้นะครับ โอเคลบก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาบอกเกี่ยวกับการอัปโหลดนะฮะ อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องดูก่อนว่าเราจะโหลดอะไร อัปโหลดอะไร อัปโหลดไฟล์หรือว่าอัปโหลดโฟลเดอร์นะครับ ถ้าเราจะอัปโหลดไฟล์แล้วก็เลือกที่อัปโหลดไฟล์นะครับ สมมติผมจะอัปโหลดภาพนะครับ กด Open นะครับ อันนี้ครับ ภาพจะมานะครับ ส่วนระยะเวลาที่เราอัปโหลดจะอยู่ที่ไฟล์นะครับ ถ้าไฟล์ใหญ่ขนาดใหญ่เราต้องใช้เวลานิดหน่อยนะครับ ส่วนวิธีการอัปโหลดโฟลเดอร์ก็เช่นกันนะครับ เลือกที่โฟลเดอร์นะครับ Desktop แล้วก็ โฟลเดอร์นะครับ ไฟล์เราอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่นะครับ ส่วนผมไฟล์อยู่หน้า Desktop นะครับ กดโอเคนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ มาทั้งโฟลเดอร์นะครับ นี่คือไฟล์ที่อยู่ในโฟลเดอร์นะครับ โอเคนะครับ การอัปโหลดเราสามารถเปิดดูได้ในนี้นะครับ โอเค หลังจากนั้นเรามาดูเกี่ยวกับ มุมมองก่อนละกัน มุมมอง มี2แบบนะฮะ แบบเป็นเมนูอย่างนี้แล้วก็แบบ บรรทัดบรรทัดอย่างนี้นะครับ ตรงนี้เป็นถังขยะนะครับ ตรงนี้ดูตัวอย่าง เหมือนเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้แชร์รับลิงก์ แต่อันนี้ก็คือรายละเอียดน้อยละ ถ้าเราอยากจะดูรายละเอียดเต็มๆก็คือตรงนี้นะครับ เราคลิกขวานะฮะ คลิกขวาหนึ่งทีที่ไฟล์ที่เราอยากจะดูรายละเอียดนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะมีเมนู หลายเมนูนะครับ เมนูแรกดูตัวอย่าง สามารถดูได้นะครับ เมนูที่2เปิดด้วยโปรแกรมอื่นๆ เราก็สามารถเปิดด้วยนะครับ แอปในคอมก็สามารถเปิดได้นะฮะ หรือว่าถ้าเราจะเปิดปกติก็เพียงคลิกซ้าย2ทีนะครับ ปังๆนะฮะ โอเค เมนูที่3 แชร์นะครับ เมนูนี้เราสามารถที่จะใน Google Drive เนี่ย เราสามารถแชร์ไฟล์ให้คนอื่นดูได้นะครับ หรือไม่ก็ให้คนแชร์ให้คนอื่นสามารถแก้ไขไฟล์ของเราได้นะครับ เราทำได้ง่ายๆโดยวิธีการกดแชร์นะครับ เราสามารถป้อนอีเมลของเพื่อนได้นะฮะ โอเคนะครับ แล้วก็กำหนดสิทธิ์นะฮะว่า เราไฟล์ที่เราแชร์ไปเนี่ยให้ อีเมลเนี่ยทำอะไรได้บ้าง สามารถแก้ไขได้ใช่ไหมสามารถแสดงความคิดเห็นหรือว่าดูได้อย่างเดียว เราก็กำหนดสิทธิ์ได้นะฮะ โอเคนะครับ อันนี้เสร็จสิ้นไปนะครับ ส่วนตรงนี้รับลิงก์นะครับ รับลิงก์นี่ก็คือ ในกรณีที่เราไม่ทราบอีเมลของเพื่อนนะครับ เราก็สามารถส่งลิงก์ทาง ไลน์ทางเฟซทางอื่นๆได้นะครับ เราก็ กด รับลิงก์นะครับ กดปั๊บ แล้วก็ไปที่ ตั้งค่าการแชร์นะครับ เราก็สามารถที่จะ ก่อนที่จะแชร์ลิงก์เราก็ต้องกำหนดสิทธิ์ก่อนว่าคนที่ มีลิงก์เนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้าง สามารถแก้ไขหรือว่าดูอย่างเดียวนะครับ ถ้าสมมติเราเลือกแล้วนะครับผมจะลองเลือกสามารถแก้ไขนะครับ เราก็คลิกที่คัดลอกลิงก์นะครับ คัดลอกลิงก์นะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะ คนไหนที่มีลิงก์นี้สามารถ ทำอย่างนั้นกับไฟล์เราได้นะ สามารถแก้ไขหรือว่าทำอะไรตามที่เราตั้งสิทธิ์ไว้นะครับ เนี่ยคนที่มีลิงก์นี้นะครับ โอเคนะครับ ง่ายๆนะฮะ นี่คือการ แชร์ลิงก์นะครับ โอเค หลังจากนั้นก็คือ ย้าย อันนี้ย้ายนะ ย้ายโฟลเดอร์ย้ายในนี้นะครับ เพิ่มดาวเปลี่ยนชื่อ อันนี้ไม่ใช่ประเด็นหลักเปลี่ยนชื่อก็เปลี่ยนชื่อไฟล์นะครับ ดูรายละเอียดทำสำเนา อันนี้นะครับ ดูอันนี้ดาวน์โหลดนะฮะ ถ้าสมมุติว่าเราไปเปิดไฟล์เนี้ยที่อื่นนะครับ เช่นตามร้านเน็ตเราก็สามารถดาวน์โหลด เก็บไว้ในเครื่องนั้นได้นะครับ โอเค อันนี้ไม่ต้องไม่ซับซ้อนอะไรนะ อันนี้ก็คือการลบไฟล์นะ ลบไฟล์ คลิกขวาเมื่อกี้ละเอียด แล้วก็ลบไฟล์ ถ้าเราลบปั๊บไฟล์จะอยู่ในถังขยะนะครับ ถังขยะปั๊บ เรามาดูถังขยะปั๊บ จะกู้คืนก็คือ เราลบผิดนะ จะกู้คืนก็คลิกกู้คืนนะ ถ้าลบแบบถาวรก็ปุ๊บถาวรนะครับ โอเค จบไปสำหรับการแชร์นะครับ <coughs> คือง่ายๆนะฮะ โอเคนะครับ นี่ก็คือ การเปิด Google Drive ทาง เว็บเบราว์เซอร์นะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นเราเข้าสู่ ปิดอันนี้ก่อน หลังจากนั้นเราเข้าสู่การเปิด Google Drive แบบที่ 2 ก็คือ การเปิด Google Drive แบบ Google Drive PC นะครับ อันดับแรกเราเข้า Gmail เราเข้า Google นะฮะ หลังจากนั้นเราก็กดที่ Google Drive นะ เราเข้าเว็บ Google Drive นะครับ เมื่อเข้าสู่หน้านี้นะครับ ให้เราไปที่ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดนะครับ โอเค หลังจากนั้นก็คือไปที่ดาวน์โหลดสำหรับ PC นะครับ ปั๊บ คลิกดาวน์โหลดเลยนะฮะ ตรงนี้จะติ๊กหรือไม่ติ๊กก็ได้ ไม่บังคับยอมรับ แล้วก็รอดาวน์โหลดนะครับ เราไปดูไฟล์นะครับ เนี่ยไฟล์แบบนี้นะครับ แล้วก็เมื่อได้ไฟล์มานะครับ เราก็ดับเบิลคลิกนะคลิกซ้ายฮะ2ทีนะครับ แล้วก็กด run นะฮะ แล้วก็ติดตั้งสักครู่นะครับ การใช้วิธีนี้เหมาะสำหรับคอมส่วนตัวนะครับโน้ตบุ๊กส่วนตัวนะครับ โอเค กดปิดนะครับ ตรงนี้ขึ้นตรงนี้ get start นะครับ ตรงนี้ก็คือเรากรอกอีเมลนะฮะ อีเมลของ Google Drive ของเรานะครับ โอเค ของเมื่อกี้นะฮะ 1111จะตกตัว Z แล้วก็ ทำอีเมลของเรานะครับ แล้วก็ใส่รหัสไปเลย โอเค แล้วก็กด sign in นะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปที่ next นะครับ แล้วก็ next ไปเลยนะครับ next นะฮะ แล้วก็กด done นะครับ โอเค หลังจากเข้าไฟล์นี้นะครับ นี่ก็คือ เป็นไฟล์ Google Drive PC นะครับ มีรูปร่างหน้าตาเหมือนโฟลเดอร์ในคอมของเรา โฟลเดอร์หนึ่งนะครับ ซึ่งหน้าตาเนี่ยโอ้ใช้ง่ายมากคุ้นเคยนะครับ โอเค สำหรับการ อัปโหลดไฟล์เข้า Google Drive วิธีง่ายๆนะสำหรับ Google Drive PC นะครับ ก็คือ เราสามารถที่จะ คลิกแล้วก็ลากเข้าไปได้เลยนะครับ เนี่ยคลิก เนี่ยคลิกลากออกก็ได้นะฮะ โอเคนะครับ อันนี้เป็นโฟลเดอร์ซ้อนนะฮะ วิธีง่ายนะเนี่ย สามารถลากเข้าไปนะครับ ก็คือให้มันรอ synchronize นะฮะ ถ้าเป็นขีดถูกสีเขียวแสดงว่า sync เรียบร้อยนะฮะ ถ้าเป็นอันนี้ก็คือ ยัง sync ไม่เสร็จนะครับ โอเควิธีง่ายๆนะครับ หรือไม่ก็เราจะใช้วิธี Copy ก็ได้นะครับ สมมติอยู่ข้างนอกก่อนนะครับ เราใช้วิธี Copy ไฟล์ก็ได้นะครับ Copy แล้วก็ไป Paste ตรงนี้นะครับ ก็เหมือนกันนะ เหมือนเราย้ายเข้าโฟลเดอร์ปกตินะครับ แต่อันนี้มันจะ sync กับ Cloud นะครับ โอเคนะ ส่วนสำหรับการแชร์นะครับ ในส่วนของ Google Drive PC เราสามารถแชร์ได้เช่นกันนะครับ ก็คือ เราไปที่ไฟล์นั้นๆนะครับ แล้วก็กดคลิกขวาครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เราไปที่ Google Drive นะครับ แล้วก็กดแชร์นะครับ กดแชร์ปั๊บมันจะขึ้นเหมือนเมื่อกี้เป๊ะเลยนะครับ ก็คือใส่อีเมลนะครับ แล้วก็กด done เข้าไป ถ้าอยากจะได้ลิงก์ก็คือกด get link นะครับในตรงนี้นะครับ get link เข้าไปได้เลย แล้วก็กด copy แล้วก็ไปส่งให้เพื่อนได้นะครับ ซึ่ง ทาง Google Drive PC กับ Google Drive Browser ก็คือจะ อัปเดตกันนะครับ อัปเดตอัตโนมัติ auto นะครับ เอาสมมติ เดี๋ยว ผมจะเปิด 2 ที่ในเวลาเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด2ที่นะครับ ทั้ง PC แล้วก็ทั้งเบราว์เซอร์นะครับ นี่นะครับ ถ้าผมใส่ไฟล์ลงในของ PC ในเบราว์เซอร์ก็จะอัปเดตตามนะครับ โอเคนะ ตัวอย่างนะครับ สมมติ ผมสร้างโฟลเดอร์สักอันหนึ่งนะครับ ชื่อโฟลเดอร์ว่า ggggg นะครับ เดี๋ยวสักพักจะ synchronize ggg ในนี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับมาเลยนะครับ มาอัปเดต synchronize อัตโนมัติ เราไม่ต้องไปกด F5 เราไม่ต้องไปกดอะไรนะครับ จะอัปเดตอัตโนมัตินะครับ ถ้าเราลบในนี้นะครับ delete ในนี้ก็จะ sync delete จะลบตามไปด้วยนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เมื่อไฟล์ในนี้ถูก delete ไฟล์ในเบราว์เซอร์ก็ถูก delete นะครับ ไฟล์อยู่ใน Google Drive ปลอดภัยก็จริงนะครับ แต่ว่าเราอย่าไปลบเองนะครับ แต่ว่าไฟล์ไม่หายแน่ๆนะครับ แต่ว่าเราอย่าไปลบกันแล้วกันนะครับ แล้วก็ไวรัส ไม่มาเกี่ยวไม่มายุ่งเกี่ยวแน่นอนนะครับ โอเคนะฮะ เนี่ยก็ตรงนี้ก็คือ จะแสดงว่าเราใช้ไปเท่าไหร่จากเท่าไหร่ทั้งหมดนะครับ โอเคนะ ง่ายๆสำหรับ Google Drive นะครับ ถ้าใครมีอะไรสงสัยเกี่ยวกับการใช้งาน Google Drive หรือมีปัญหาอะไรก็ สอบถามได้ใต้คลิปได้นะครับ แสดงความคิดเห็นได้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ อันนี้สำคัญนะกดติดตามนะครับ แล้วก็ Subscribe แล้วก็กดไลค์นะด้วยนะครับ ถ้าผมมีวิดีโอใหม่ๆ ถ้าเรากดกระดิ่งเนี่ย มันจะแจ้งอัตโนมัตินะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย